ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แคปซูลนาโน Yes I Can เรานะคะ มาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ตำบลวังแดง อำเภอกรหมู่ที่สองนะคะ มาพบกับเกษตรตัวจริงของเรา แนะนำตัวกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ผมชื่อนายวิรัชบางหมูนะครับ อาชีพหลักก็รับราชการอยู่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ค่ะ
การทำไร่ทำนาก็เป็นอาชีพเสริม ถ้าเกิดรอเงินเดือนอยู่ก็ไม่พอกินหรอกครับท่าน <laughs>
<laughs> ค่ะ อันนี้ อันนี้คุณลุงวิรัชเริ่มใช้แคปซูลนาโนเมื่อเดือนไหนอะคะ
ผมหว่านข้าววันที่ห้าสิงหาครับ
วันที่ห้าสิงหา นับจากห้าสิงหามาถึงนี่ก็เป็นระยะเวลา
ประมาณร้อยกว่าวันประมาณร้อยร้อยเก้าวัน
ร้อยกว่าวัน อันนี้ อันนี้เป็นข้าวสายพันธุ์อะไรคะที่เราใช้
อันนี้เป็นปทุมธานีหนึ่งครับ
ปทุมธานี อายุของการเก็บเกี่ยวของมันมีอายุเท่าไหร่คะที่เราจะเก็บเกี่ยว
ก็ประมาณร้อยร้อยยี่สิบวัน
ร้อยยี่สิบวัน แล้วอันนี้เมื่อไหร่จะเกี่ยวคะ
ประมาณวันที่ อันนี้จะเกี่ยววันที่ยี่สิบห้านะครับ
อืม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านี่ก็จะตกแล้วประมาณ
ร้อยสิบวันครับ
ร้อยสิบวัน
ครับผม
ก็นั่นหมายถึงว่าจะได้เก็บเกี่ยวก่อนเขาสิบวัน
ครับ
โอ้ยถ้าอย่างนี้น้ำท่วมภายในอีกสิบวันข้างหน้าก็สบายเลยนะคะเราเก็บเกี่ยวไปแล้วรอดตัว
ครับ ครับ ครับผม
<laughs> ค่ะ อันนี้แล้วโดยทั่วไปลำต้นเป็นยังไงบ้างคะ เป็นที่พอใจไหมคะ
คือ ปกติข้าวปทุมนี้เขาจะมีอยู่สองสายพันธุ์ สายพันธุ์หนึ่งก็คืออยู่ใต้ใบ อีกพันธุ์หนึ่งก็อยู่บนใบแต่อายุของเขาก็คือร้อยยี่สิบวันเท่ากัน
อืม อืม ค่ะ
ครับผม
อ๋อ แล้วยี่สิบวัน
อันนี้ก็ถือว่าไม่สูงและก็ไม่ต่ำ พอดีพอดีครับ ถ้าเกิดสูงกว่านี้ก็อาจจะล้ม ครับผม
อันนี้ที่ที่หนูสัมผัสไปนะคะ ต้นข้าว ต้นข้าวเขาจะ เอ่อ สักๆนะ
ครับ
แล้วก็ไอ้ตรงนี้เขาจะเหมือนเป็นขนขน
คือลักษณะรวงข้าวนี่จะเป็น เป็นข้าวที่สมบูรณ์ คือเขาจะออกสุดรวง พอสุดรวงปุ๊บแล้วเขาจะโก่ง โก่งเพราะน้ำหนักของเมล็ดข้าวนะครับ
อืม
รวงข้าวนี่ดูง่ายๆก็คือ
น้ำหนักเขาเยอะใช่ไหมคะเขาก็จะทำให้โก่ง
ครับผม ครับ
อืม ค่ะ ก็แล้วความพึงพอใจของคุณลุงวิรัชให้ให้ประมาณไหนคะ แคปซูลนาโน Yes I Can อือฮึ
ก็ ถือว่าดี เพราะว่าเราประหยัดต้นทุนไปอีก
ดี อืมอืม
ใช่ไหมครับ อย่างสมมติว่าเมื่อก่อนสิบไร่เนี่ย ก็หว่านปุ๋ยเคมีนี่สิบลูกยืนพื้น
โอ้ สิบไร่สิบลูก
แต่ผมเอา Yes I Can นี้มาใช้
อืม
ผมหว่านแค่ประมาณเจ็ดลูก
อ๋อ
ครับผม
ลดไปได้อีกสามลูกนะคะ
ครับ
เป็นที่พอใจ
ครับผม
แล้วก็ต้นข้าวนี่ก็ไม่สูงมาก ก็อย่างถ้าสูงสูงมากๆนี่มันมีภาวะที่เสี่ยงกับ
อย่าง
การล้มใช่ไหมคะมีพายุมีลมแรงอะไรเงี้ย
ล้ม การล้ม ใช่ใช่ใช่
ก็จะล้มได้ อืม อันนี้ก็จะเหมือนกับแม่ชุมศรีเนาะ เกี่ยวเนื่องไปที่อ่างทองที่หนูไปคุยกับแกมา
ครับ
แกบอกว่าข้าวก็ไม่สูงเป็นที่พอใจ แล้วก็แข็งแรง
ครับผม
อืม ค่ะ งั้นเดี๋ยวหลังเก็บเก็บเกี่ยวเรามาดูกันอีกทีว่าได้น้ำหนักเท่าไหร่ต่อไร่นะคะ เอ่อผู้ใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อกับเกษตรกรตัวจริง คุณลุงวิรัชได้เลยนะคะ เออคุณลุงวิรัชเบอร์โทรนิดหนึ่ง
ครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก สอง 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 ห้า หนึ่ง ครับ
อืม
บริการตลอด ยี่สิบสี่ เลยนะครับ
อือฮึค่ะ โอเค
โอเค
ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแผนการตลาดเขาจะต่างกันไป บางบางแผนการตลาดบางแผนเนี่ยเขาจะเอาคนที่ไม่ทำที่อยู่แล้วของเราไม่ทำแต่เราทำทุกอย่างเราไม่ขึ้นไป แต่คนที่โทรมาเขาไม่มาแต่เนี้ย ค่ะ เราพามาเที่ยวบ้านคุณลุงวิรัชให้รู้จักกันนะคะ ว่าอันนี้ตัวจริงเสียงจริง บ้านคุณลุงวิรัชจริง ๆนะคะ ใครที่สนใจติดต่อสั่งซื้อกับคุณลุงวิรัชได้เลยนะคะ ค่ะ คุณลุงวิรัชเบอร์โทรอีกทีนึงค่ะ
อ๋อ ศูนย์ แปด เก้า ครับ ห้า หก สอง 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 ห้า หนึ่ง ครับ
เยี่ยม <laughs> ค่ะ แคปซูลนาโน วาย ซี Yes I can นะคะ อุตรดิตถ์เรามีตัวแทนแล้ว
ส่วนผสมผู้คนนิยมใช้นาโนวัต